สวัสดีค่ะ วิทย์นิดๆกับครูมิ้วในวันนี้พบกับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในเรื่องของความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตเริ่มจากสิ่งมีชีวิตมาอยู่ร่วมกันเรียกว่าประชากร เมื่อประชากรหลักของสิ่งมีชีวิตหลายชนิดอยู่รวมกันจะเรียกว่ากลุ่มของสิ่งมีชีวิต ในกลุ่มของสิ่งมีชีวิตมาอยู่รวมกันในบริเวณเดียวกันเรียกว่าระบบนิเวศ และระบบนิเวศได้หลอมรวมกลายเป็นโลกของสิ่งมีชีวิต โดยรูปแบบความสัมพันธ์มีดังนี้ 1. ภาวะอิงอาศัย มีสัญลักษณ์เป็นบวกกับ 0 2. ภาวะการพึ่งพากัน หรือภาวะการได้ประโยชน์ร่วมกัน มีสัญลักษณ์เป็นบวกกับบวก 3. ภาวะปรสิตหรือภาวะการล่าเหยื่อ มีสัญลักษณ์เป็นบวกกับลบ และ 4. ภาวะการแข่งแย่งแข่งขัน มีสัญลักษณ์เป็นลบกับลบ ภาวะอิงอาศัย เป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตสองชนิด เช่น เหาฉลามกับปลาฉลาม เหาฉลามจะกินเศษอาหารที่เหลือจากปลาฉลาม และนกทำรังบนต้นไม้ โดยอาศัยความสูงของต้นไม้เพื่อป้องกันอันตรายจากสัตว์ใหญ่ ภาวะพึ่งพากัน เป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตสองชนิดที่อยู่รวมกันและไม่สามารถแยกจากกันได้ เช่น ไลเคน คือการอยู่ร่วมกันระหว่างรากับสาหร่าย และโปรโตซัวในลำไส้ปลวก ภาวะการได้ประโยชน์ร่วมกัน เป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตสองฝ่ายที่อยู่รวมกัน สามารถแยกจากกันได้ เช่น ผีเสื้อกับดอกไม้ และควายกับนกเอี้ยง ภาวะปรสิต เป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่ฝ่ายหนึ่งได้รับประโยชน์เรียกว่าปรสิต และฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์เรียกว่าผู้ถูกอาศัย เช่น พยาธิในลำไส้คน หรือกาฝากกับต้นไม้ใหญ่ ภาวะการล่าเหยื่อ เป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่ฝ่ายหนึ่งได้รับประโยชน์เรียกว่าผู้ล่า ส่วนฝ่ายที่เสียประโยชน์เรียกว่าเหยื่อ เช่น หมีสีน้ำตาลล่าปลาเป็นอาหาร สิงโตล่าม้าลายเป็นอาหาร เป็นต้น ภาวะการแข่งแย่งแข่งขัน เป็นความสัมพันธ์ของสองฝ่ายที่ต้องการทรัพยากรเดียวกัน แบ่งออกเป็นสองแบบดังนี้ 1. การแข่งแย่งแข่งขันระหว่างสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน เช่น หมีต่อสู้กันเพื่อแย่งอาหาร กวางต่อสู้กันเพื่อแย่งอาณาเขต และ 2. แข่งแย่งแข่งขันระหว่างสิ่งมีชีวิตต่างชนิดกัน เช่น หมีต่อสู้กับหมาป่า และหมาในต่อสู้กับแร้งเพื่อแย่งกินซากสิ่งมีชีวิต จบไปแล้วนะคะกับความรู้วิทยาศาสตร์เรื่องความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ ขอบคุณสื่อการสอนดีๆจากบริษัทอักษรเจริญทัศน์ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดข้อ 2.1 หน้า 9 ถ่ายรูปส่งในกลุ่มวิทยาศาสตร์ม.3 ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับวิทย์นิดๆกับครูมิ้ว สวัสดีค่ะ